เห็นไหมครับนักเรียนเห็นได้ว่าวัฒนธรรมของ ในแต่ละภาคเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ที่แตกต่างกันก็อย่างเช่นอะไรบ้าง
การแต่งกาย
สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวก็ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศใช่ไหม
ครับ
อันนั้นเป็นภูมิประเทศไม่ใช่วัฒนธรรมส่วนวัฒนธรรมที่แตกต่างกันก็อย่างเช่นอะไร
การแต่งกาย
การแต่งกายอย่างแรก เรามาดูก่อนการแต่งกายแตกต่างกันยังไง ครับเราย้อนไปดู ย้อนไปดูอีกครั้งหนึ่ง
ในพุทธศาสนา
Welcome to Thailand.
เอากลับไปซะแล้วเดี๋ยวนะครับพวกนี้
และเสรี
Welcome to Thailand. ดูการแต่งกายเห็นไหม เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าวัฒนธรรม <coughs> การแต่งกาย นี่เห็น ดูอันนี้คือภาค
ภาคเหนือครับ
เหนือนะครับ ก็จะนุ่งผ้าถุงมี อะไร ต่างๆมากมายเครื่องประดับเยอะแยะเลย ต่อไปภาคอะไรเนี่ยภาค
กลาง
ใต้
ใต้
ใต้ไม่ใช่ภาคกลางภาคใต้ ภาคใต้ก็มีผ้าถุงเหมือนกันแต่
จะใส่เสื้อคนละอย่าง
ใส่เสื้อก็จะเป็นออกแนวๆ เพราะว่าเขา จากที่เรารู้ว่าคือภาคใต้เขาอยู่ติดกับอะไร
ทะเล
สภาพภูมิประเทศเขาติดกับทะเลครับติดกับแถบ ชนชาติแถวมาลายู
มาเลเซีย
แถวมาเลเซียพวกนั้นนะครับวัฒนธรรมเขาก็จะออกไปแถบๆนั้นนะครับก็คือจะบ่งบอกได้ชัดว่าเป็น ภาคไหนเป็นภาคใต้ต่อไปคือภาค
อีสาน
ก็จะทำนองเซิร์งๆนี่แหละ ภาคอีสาน ต่อไปคือภาค กลางก็จะมีผ้าถุงมีสบาย
สบาย
นะครับ นี่การแต่งกายเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีความแตกต่างกัน ต่อไปอาหารการกินบ้างล่ะ ภาคเหนือมีอะไร
ปลาไม้งามหลายน้ำตกมรดกประเพณี
ดู
ชนเผ่ามีมากหลากผ้าทอมือเรื่องลือฟ้อนเล็บเก็บภาพคำโตเสน่ห์โลกถิ่นเหนือ ยินดีต้อนรับสู่ภาคเหนือเจ้า
ดูคำขวัญ ของภาคเหนือ
เหนือเป็นภูมิภาคบน
ชนเผ่ามีมาก หลากผ้าทอมือ เลื่องลือฟ้อนเล็บ เก็บภาพคันโต เสน่ห์โลกถิ่นเหนือ ยินดี ต้อนรับสู่ภาคเหนือเจ้า
ภาคเหนือเป็นภูมิภาคบนสุดของประเทศไทย มีประชากรประมาณ 6 ล้านคน
ตอนบนสุดของประเทศ
ภูมิประเทศมีลักษณะเป็นเทือกเขาสลับกับที่ราบ มีวัฒนธรรมล้านนาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งสำเนียงการพูดการขับร้องและการฟ้อนรำ
แหมนี่ที่ผ่านมาเลยเมื่อกี้
มีแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามมาก
อะไร
ที่เป็นเอกลักษณ์เทือกเขาสลับกับที่ราบ
เขาเรียกว่าประเพณีอะไรเมื่อกี้
มีวัฒนธรรมล้านนา
ประเพณียี่เป็งนะครับก็จะ จัดขึ้นในวันเพ็ญเดือน
12
2เมื่อคืนนี้เองเลยนะครับ
ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งสำเนียงการพูดการขับร้องและการฟ้อนรำ
เพณีเผาเทียนเล่นไฟอย่างนี้
มีแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามมากมาย นับว่าเป็นแหล่งอารยธรรมที่ทรงคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์และเผยแพร่ออกสู่สายตาอาเซียน
เห็นไหมต่อไปคือการอะไรเนี่ย คือที่อยู่อาศัยลักษณะของที่อยู่อาศัยสิ่งปลูกสร้าง กาย นี่จะมีชาวดอยด้วย มีอะไรบ้างอาหาร
แคบหมู
มีแคบหมูไส้อั่วข้าวซอย
ส้มตำ
น้ำพริก